ทำตกปลาเนี่ยเช้าเนี่ยมันเป็นเซียนเนี่ย
เฮ้ยมันหมดเวลาที่จะกินมันแล้วช่วงเนี้ย ช่วงเช้ากินดีกว่า แล้วต้องเปลี่ยนเป็น20 ปอนด์ของหมาป่า เล็ก มันจะเหนียวหน่อย ใหญ่ไปตีไม่ออก
เอาล่าง
มันก็ใหญ่ไป
ได้ล่างกับไอ้หัวได้โป่งอ่ะ
เป๊ะเล่นอะไรอ่ะ
เรียบร้อย
จะเป๊ะเล่นอะไร หนักปะ หนักปะพี่เป๊ะ
หนาพวก
ไอ้แฮกก็
เฮ้ย
เฮ้ยเปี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 ย เปีย เปียเปียเปีย เปียเปียเปีย
โอ้เล็กเล็กกลาง
ไอ้เปียโฉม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  เฮ้ยปลาใส่จานกำลังทอดเลยพี่เป้ ลากเข้าครับลากเข้า
แม่เป็นเว้ยเป็นเว้ย
เฮ้ยโธ่ ระดับจานเป้แล้วเป็นงานอยู่แล้วโอ้โห
ไม่ต้องห่วง
เป้ เป้ช่วยหน่อย นี่เป็นไงครับจานเป้ครับรอโฉมมาแล้วครับ
โอ้ไม่ปล่อยขาดนี่ไงโอ้โห
กว่ากูจะได้กูถมเหยื่อไปเยอะแล้ว กี่จิกกี่กรัมเนี่ย
เอาไปเท้ายาวไปแล้วไม่
พี่เป้กี่จิกกี่กรัม กี่กรัมครับ จิก10 กรัมนะ15 กรัมนะครับ